ขนมจีนแกงเขียวหวาน ปลาโชกุนนี่เดี๋ยวคุณป้าซื้อไปชุดถ้วยหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวไปชิมให้ชม
ค่ะ
เส้นนุ่มเหนียวมากเลยเส้นขนมจีนสดเนี่ยมา กดไลค์อร่อยมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะจ้าวันนี้คุณป้าพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดท่าเรือพลบางทรายชลบุรีนะคะมีของอร่อยเยอะแยะมากมายตลาดนี้เปิดทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะตั้งแต่4 โมง ถึง3 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวตามคุณป้าไปหาของกิน อร่อยอร่อยกันมีร้านรวงมากมายแล้วก็มีร้านแซ่บซิงชลบุรีเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เป็นไอคอนของที่นี่เลยนะจ๊ะ ก็ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะจ๊ะไปรับชมกันเลยจ้า
50 บาทค่ะ
โหแล้วก็มาเจอร้านนี้น่ากินมากเลยแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานอะไรคะคุณพี่
ปลาโชกุนค่ะ
ปลาโชกุนกับขนมจีนนะจ๊ะขายเป็นชุดเหรอคะ
จีนสดค่ะ
ขนมจีนสดด้วยจ้ะขายเป็นชุดเหรอคะพี่ชุดเท่าไหร่คะ
ค่ะ ชุดละ70 บาท
ชุดละ70 บาทจ้ะ
ถ้าราดเป็นถ้วยก็ถ้วยละ40 บาท
ถ้าราดบนถ้วยกินที่นี่ได้นะคะมีโต๊ะให้นั่งกินนะคะ40 บาท น่ากินมากถ้วยละ40 บาทชุดละ70ซื้อกลับบ้าน แล้วก็ถ้วยละ40นั่งกินที่นี่ได้ นะคะแกงเขียวหวานปลาโชกุน
ปลาโชกุนค่ะปลาทะเล
นะ ปลาทะเลจ้ะ เราก็ยังไม่เคยกินนะ
ชิมได้ชิมได้
เดี๋ยวจะลองชิมดูเดี๋ยวจะลองชิมดู
ชิมก่อนได้เลย
นี่คนซื้อ ขายประจำอยู่ที่ไหนคะพี่
ประจำอยู่หน้าค่ายปืนใหญ่
ค่ายปืนใหญ่
ท่าเรือพีก็ไปค่ะ
ท่าเรือพีก็ไปนะจ๊ะท่าเรือพีก็จะมีวันเสาร์เนาะ
ค่ะมีวันเสาร์
อันนี้อยู่ที่ท่าเรือพลวันอาทิตย์จ้ะท่าเรือพลก็อยู่ที่บางทรายนะคะชลบุรี อร่อยจริงอร่อยจังนะจ๊ะ นี่ขนมจีนเขาให้ชุดหนึ่งแกงถุงหนึ่งเบลอเบล่าเลย นะจ๊ะขนมจีนก็เป็นขนมจีนสดเนาะ
ค่ะขนมจีนสดเพิ่งมาจากโรงงานเมื่อเช้า
เพิ่งมาจากโรงงานเลย น่ากินสุดๆ
ได้ได้ได้ ได้เลยค่ะสั่งได้ใหม่เลย
ตักใหม่
เอาตามที่ชอบเลย
ตามที่ออเดอร์ลูกค้าต้องการ
ชอบมะเขือเอามะเขือชอบปลาก็เอาปลา
น่ากินมากเลย
อร่อยด้วยนะคะไม่ใช่
อร่อยด้วย เดี๋ยวชื่อไปชิม
ก็อยู่บางทรายไงกินแล้วเบื่อแล้ว
อยู่บางทรายกินตะเบื่อ
กินประจำเลยใช่ไหมคะเนี่ย
กินประจำเหรอคะพี่ กินประจำเหรอคะพี่กินประจำเหรอคะ
ซื้อไป 2-3 รอบแล้วอยู่บางทราย
อยู่บางทรายนี่คนบางทรายการันตีเองว่าอร่อยนะคะคุณผู้ชม นี่ ชื่อ ขายอยู่ที่อะไรนะหน้าค่ายปืนใหญ่
ค่ะหน้าค่ายปืนใหญ่
แล้วก็ท่าเรือพลท่าเรือพีเสาร์อาทิตย์ นะคะนี่เห็นไหม
ก็
ซื้อคนซื้อไม่ขาดสายนะคะคนขายก็ น่ารักใจดีนะใครมาก็ลองแวะมาชิมได้นี่ขายไม่หยุดขายไม่หย่อน
ชิมได้ค่ะ ชิมได้ก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ
จ้ะชิมได้ก่อนตัดสินใจซื้อ
ชิมได้ตลอด ชิมกันกำลังร้อนๆทำร้อนๆเลยนะคะ
กระทะใหญ่ๆเลย
ชิมได้นะคะ
วันหนึ่งใช้ขนมจีนกิโลพี่
แล้วแต่พี่
แล้วแต่
อย่างอันเนี้ยบางทีก็50 60อย่างเนี้ยก็จะเป็น5 โลอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นบางอาทิตย์
อ๋อจ้ะเป็นบางอาทิตย์เนาะ
บางอาทิตย์ค่ะต้องคำนวณเอา
กะ
<laughs> กะเอาค่ะ
ต้นเดือนมันก็จะดีหน่อยอะเนาะคนเราอะเนาะ
เดือนก็จะขายดีค่ะขายหมดเลย
อยากให้ไปเห็นหน้าร้านพี่
ส่วนมากจะขายหมดทุกวัน
เหรออยากให้ไปดูหน้าร้านเหรอ
มาผมอยากให้พี่มาตั้งแต่6 โมงเช้าเลยแล้วพี่จะเห็นว่าหน้าร้านขายเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ
มันจะต้องไปชิมที่ร้านแล้วนี่ถ้างั้นน่ะ
ใช่ที่ร้านเลยคนเยอะ
นี่ครับเพิ่งทำเสร็จเลย
ที่ร้านคนเยอะใหม่ต้องไปแล้ว คุณป้าขาร้อนนี่ชอบพิสูจน์
มีกับข้าวหลายอย่าง
นะคะ นี่ เขาขายไม่หยุดเลยจ้ะ ขายได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆเลย
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปชิมเดี๋ยวซักไซส์ location เขาดีๆมีเพจไหมหนูมีเพจไหม
เพจไม่มีครับ
ไม่มีเหรอหนูต้องมีแล้วลูกหนูจะ
ตอนนี้ก็ทำไม่ทันแล้ว
ให้หนูต้องมีแล้วปักหมุดให้ลูกค้า
ที่หน้าร้านตอนนี้คือผมอยากบอกว่าทำไม่ทันจริงๆแล้ว
หน้าร้านทำไม่ทันขายตั้งแต่กี่โมงที่ร้านหนูอ่ะ
เช้าถึง8 โมงเช้าแป๊บเดียว
โอ้8 โมงหมดละโอ้โห
ค่ะ ขายแป๊บเดียวหมดแล้ว
คุณผู้ชม
อย่างเงี้ยเต็มอย่างเงี้ยเกือบ
หมดหวังเลย8 โมงเช้าหมดแล้วโอ้
คนเขามาชิมแล้วเขา
คือเราอยู่ไกลกว่าถึงมาถึงมันเกิน8 โมงอยู่แล้วมันหมดหวังแล้วคุณผู้ชมต้องมาชิมคุณผู้ชมที่อยู่ไกลก็อย่าไปคิดจะไปชิมที่ร้านเขามาชิมที่ตลาดนัดเขาเอามาให้กินเต็มที่แล้ว ที่ร้านเขาขายแบบว่า6 โมง 8 โมงหมดแล้วแต่แบบนั้นนะขายมันน่าดูเลย
โอ้ยตักกันไม่ทัน
ร้านขนมจีนหน้าค่ายปืนใหญ่เนาะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน ปลาโชกุนนี่เดี๋ยวคุณป้าซื้อไปชุดถ้วยหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปชิมให้ชม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ลองมาเที่ยวดูนะคะบางทรายวันอาทิตย์นะคะมาบางแสนก็ลองมาเดินตลาดนัดท่าเรือพลบางทรายแล้วก็มาเดินดูร้านขนมจีนกระทะใหญ่เนี่ยแกงเขียวหวานปลาโชกุนเดี๋ยวไปดูดิ เขียวหวานปลาถุงละ50 บาทนี่หน้าร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ สาม พ่อค้าแม่ค้าน่ารักนะเห็นไหมประมาณเนี้ย ใครดูคลิปนี้มาก็ ลองมาชิมดู ลองมาทานดูมาเที่ยวบางแสนนะจ๊ะ ถ้าขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะสวัสดีค่ะ มาจ้ะมาลองชิมขนมจีน ร้าน เด็ดชลบุรีขายอยู่หน้าค่ายปืนใหญ่นะ40 บาทถ้วยนี้ ขายเป็นชุด70 บาทอ่ะ อร่อย คนบางทรายการันตี อร่อยจ้ะ เส้นนุ่มเหนียวมากเลยเส้นขนมจีนสดเนี่ยมา กดไลค์อร่อยมาก